ถวนี้เหมือนจะมีแร่นะครับแร่ทองคำนะครับเพราะว่าติดกับเหมืองแร่ทองคำนะครับเหมืองแร่ทองคำอยู่ก็อยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับห่างจากที่นี่นะครับเพชรบูรณ์ติดต่อจากกับพิจิตรนะครับ ติดต่อจากพิจิตรกับพิโลกนะครับเนี่ยเขตนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเหมือนเท่าแก่ เหมืองแร่นะครับเขามาซื้อ ไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยในอยู่ตีนก็เหมือนหมดแล้วหมดแล้วครับอยู่ตีนเขาเลยนะครับถ้าใครอยากมีที่มีทางอยู่เพชรบูรณ์นะครับก็ ติดต่อได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับก็ ที่เขาจะขายหลายหลายเจ้าอยู่นะครับหลายเจ้าอยู่ ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะขายที่ขายทางนะครับใช้หนี้ธกสนะครับทำก็ทำข้าวทำข้าวโพดขาดทุนนะครับ ปีไหน ถ้าราคาไม่ดีก็ขาดทุนนะครับปีไหนราคาดีก็ยิ้มหน่อยนะครับชาวไร่ชาวนานะครับ ก็อยู่กับรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลช่วยก็ปีนั้นชาวไร่ชาวนาก็ยิ้มได้สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ช่างโมทย์มาดักกุ้งครับดักกุ้งอันนี้เข้าในดงนะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับรถคู่ใจครับรถคู่ใจนี่สามล้อพ่วงนะครับ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูรถคู่ใจก่อนนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ คู่ใจก็เอามาหลายหลังอยู่วันนี้ดัก ดักไกลมากเลย อยู่ในหุบเขานะครับอยู่ในป่าสักด้วย อากาศนะครับเดี๋ยวช่างโมทย์จะพาไป เดินทางไปเรื่อยๆนะครับว่า เดี๋ยวช่างโมทย์จะพาเดินทาง ว่าบรรยากาศ แถวบ้านเรานะครับ อ่ามันจะ บรรยากาศสวยงามนะครับบรรยากาศสวยงามเดี๋ยวก็ใครอยากจะมีที่มีทางอยู่แถวเพชรบูรณ์ก็ ติดต่อทางติดต่อทางช่องได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับมา นี่ถนนหนทางสะดวกสบายครับสะดวกสบาย เดินทางไป อย่างสะดวกสบายนะครับอ่าวันนี้ก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสามล้อก็ขับมือเดียวนะครับ ก็อยู่ในหุบเขาเนี่ยครับภูเขาล้อมรอบนะครับเพชรบูรณ์นี่ ถนนก็ประมาณนี้นะครับถนน เนี่ยอ่าอันนี้ปีนี้เพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มา เนี่ยทางเส้นนี้เพิ่งเพิ่งเคยมาครับ อยู่แถวแถวอยู่แถวแถวใกล้บ้านหนองใกล้บ้านก็หมดแล้วนะครับน้ำแห้งหมดแล้ว ทีนี้ก็ออกออกไกลหน่อยครับอยู่ประมาณ อ่าน่าจะ หกกิโลนะครับหกจุดหกเจ็ดกิโลนะครับ ประมาณหกเจ็ดกิโลเนี่ยครับก็ห้าโลคงไม่อยู่ ประมาณหกเจ็ดอันนี้ก็มีป่าข้าวโพดด้วยนะครับมีป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดด้วยนะครับอ่านี่ก็ทำข้าวโพดนะครับอยู่ประมาณนี้ อันนี้ป่าสักนะครับป่าสัก ว้าว โอ้ถนนก็ลำบากหน่อยนะครับ เออ มีกุ้งโอ้น้ำน้ำน้ำสระนี้แห้งแล้ว เออโอ้มีคนนอนนาด้วย นอนนาสูบน้ำใส่ข้าวโพดนะครับโอ้ นี่บรรยากาศน้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วข้าวโพดก็ โอ้ไม่พอน้ำเท่าไหร่นะครับเนี่ยอันนี้น้ำแห้งก่อนนะครับ ก็ถือว่าไม่พอน้ำก็ก็ยังดีนะครับก็ยังได้อยู่ ก็ยังได้น้ำแห้งก่อนนะครับ อืม อย่ามามามาโอ้นี่เจ้าของ โอ้ทางลำบากมากครับทางลำบากมาก โอ้ โอ้ครับมาฮะ นี่ในป่าสักนะครับป่าสัก ป่าสักน่าจะเป็น คน เฒ่าแก่กรุงเทพนะครับเฒ่าแก่กรุงเทพ อันนี้ก็ไร่มันสำปะหลังครับนี่ไร่มันสำปะหลังก็วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับราคา ราคาไม่ช่วยเลยปีนี้มันสำปะหลังนะครับ ก็เห็นบ่นกันหลายเจ้านะครับทุกเจ้าเลยทุกเจ้าเลยบ่นกันทุกเจ้าเลยนะครับมันสำปะหลัง ค่าเช่าค่าอะไรโอ้จิปาถะนะครับ นี่ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะมีที่มีทางอยู่แถวเพชรบูรณ์ก็ ติดต่อได้นะครับติดต่อได้คอมเมนต์ที่ช่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามให้นะครับ ไปสอบถามแล้วก็ ปักหมุดให้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทางลำบากยังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า เดี๋ยว ถ้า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 ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะอ่า จับดับโทรศัพท์ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าไปได้ไหมโอ้โหขับมือเดียวนะครับอันตราย โอ้ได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 ้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยๆไปเอาปุ๊บปุ๊บ อ่านี่ป่าสักของ เอ่อเถ้าแก่กรุงเทพนะครับเถ้าแก่น่าจะเป็นบริษัทนะครับบริษัท โอ้พันไร่เนี่ยนะครับแถวนี้พันไร่นะครับเถ้าแก่กรุงเทพก็มาซื้อนะครับน่าจะเป็นบริษัทป่าสักนะครับมีลูกน้องโอ้หลาย หลาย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  สิบนะครับสิบกว่า ลูกน้องทำป่าสักสวนป่าสักนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็นี่นี่นี่ อันนี้ก็แถวนี้ก็น้ำที่สระ ทำข้าวโพดน้ำที่สระผมจะไปดักกุ้งนะครับเดี๋ยวมาเนี่ยเนี่ยข้าวโพดถึงขนาดนี้ โอ้สระอยู่ใกล้ๆด้วยนะ อย่าหาปื้อ ปึ๊บปึ๊บ ว้า นี่เนี่ยโห เนี่ยเมื่อก่อนก็มาดักหนูดักหนูแถวนี้แหละครับหนูเยอะนะครับแถวนี้เมื่อก่อนยังไม่มีงัวนะครับ ยังไม่มีงัวมีควายนะครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้งัวควายเยอะแล้วหนูก็ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ อ่า อ่าเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ปั๊บ ว่าเออโอ้โหนี่นี่ป่าสักนะครับ นี่ครับ ที่ดินแถวนี้ไม่แพงนะครับอ่าถ้า ใครอยากจะมีที่มีทางอยู่โอ้ อยู่เพชรบูรณ์ก็ติดต่อได้นะครับตอนนี้กรุงเทพมันมีแผ่นดินถล่มนะครับ ถ้าใครอยากมาทำมีที่อยู่ ที่เพชรบูรณ์ก็ติดต่อได้นะครับไร่ไม่แพงหนึ่งไร่หนึ่งไม่แพงนะครับมี พวกทบทบห้านะทบ แล้วก็ โฉนดนะครับนสสามนะครับก็มีมี เขตนี้มีหลายทุกรูปแบบนะครับ อ่าก็ไร่หนึ่งก็ไม่แพงนะครับไร่หนึ่งก็ไม่แพง ไม่แพงนะครับเออ เขาก็บางทีเขามีที่เยอะๆนะครับที่เยอะๆก็เขาก็แบ่งขายนะครับ นี่จับไปล็อกไปล็อกขายทีละห้าไร่หกไร่สองไร่สามไร่ก็มีนะครับ แบ่งขายนะครับก็ติดต่อได้นะครับได้ใครอยากมาอยู่เพชรบูรณ์นะครับบรรยากาศอันนี้ก็ ตรงนี้ นี่มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยนะครับ อันนี้เป็นสระหลวงนะครับสระหลวงสระอ่าเขาเรียกสระโครงการนะครับสระโครงการ สระโครงการนะครับ เออ ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้มา เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่านะ โอ้อันนี้วัวเขา ล้อมไว้อย่างดีเลย โอ้โหนี่ครับโอ้โหรถนี่ขับมือเดียวสามล้อ จะได้นะอ่าก็มีมีมีนักนักตีปลาด้วยนะครับนักนักตบเบ็ดนะครับ ตบเบ็ดนะครับโอ้ตบเบ็ด ได้ปะครับ ไม่ได้นะ อ่าไม่ได้ไม่มานไม่มานเหมือนกันนะ เออนี่ดูสระโอ้โหน้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งแล้วเพิ่งมาครับโอ้โหไม่เคยมาตะกี้นะครับเพิ่งมา โอ้น่าจะมีกุ้งอยู่หรอก โอ้ โอ้เดียงเสียงสูบน้ำก็พูดนะครับโอ้ โอ้ดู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 โอ้ไม่ได้มาสักทีนะครับน้ำแห้งขอดเลยมีมีมีคนดักกุ้งอยู่มีคนดักกุ้งอยู่ครับ ดักกุ้งดักปลาหากินได้ตามสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวนี้ครับ ไม่หวงครับไม่หวง มีมะขามเทศด้วยนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวขนสัมภาระก่อน นี่รถคู่ใจนะครับคู่ใจ <coughs> วันนี้จะถ่ายแบบทำมาหากินนะครับ ทำมาหากิน นี่ครับ แบบทำมาหากินนะครับประมาณนี้นะครับ มาดักกันเลย โอ้อันนี้นี่อันนี้มีที่โอ้ยมี มีคาบงูด้วยอุ้ย มีคาบงูด้วยนะครับ โอ้ นี่เสียงน้ำสุบใส่ข้าวโพดบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยนะครับ นะ ประมาณนี้ กึบ โอ้โหบรรยากาศห้าโมงกว่าห้าโมง ครึ่งห้าโมง น่าจะห้าโมงเท่าไหร่แล้ว ประมาณนี้นะครับโอ้น้ำแห้งเลยนะครับ ไม่ได้มาสักทีนะครับ โอ้ไม่ใช่เขาดักกันหมดแล้วเนี่ย ถึงว่า มามาเลย มันช่างมวลเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้นกนกแต่แวดแต่แวด นกแต่แวด นี่เครื่องไม้เครื่องมือหากินนะครับแบบพันนี้นะครับ ยี่สิบกว่าหลังอ่านั้นก็มีคนดักเหมือนกันนะครับน่ะ อ่านี่อันนั้นก็เซียนกุ้งเหมือนกันนะครับเซียนกุ้ง อันนี้ช่างมดก็เริ่มดักเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวดักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีนะครับ อ่าครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างโมทย์จะ สาธิตตัวอย่างวิธีการดักนะครับนี่ เราก็เอาอันนี้ออกมาเนี่ย นี่เอายางมันมียางนะครับยาง รัดไว้นะครับวิธีตอนเอามามันจะไม่ลำบากนะครับ เนี่ยเดี๋ยว นี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่วิธีการดักกุ้งนะครับอันนี้สี่รูนะครับสี่รูนี่มันจะถากออกมาแบบนี้เลยนะครับ ถากมาแบบนี้ดู นี่ครับดึงดึงดึงเลยครับดึง ดึงอย่างนี้เลยนะครับโยมือเดียวมือเดียว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงดึงขึ้นมาแล้วจะมีที่ล็อกนะครับนี่จะมีที่ล็อกนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวช่างโมทย์จะดักให้ดูนะครับอย่าพาไปดักนะครับอย่าพาไปดักเดี๋ยว เดี๋ยวช่างโมทย์จะพาไปดักนะครับประมาณนี้นะครับน้ำอยู่ประมาณนี้ นี่ โทรศัพท์อย่าหลุดมือเด้อล่ะ <laughs> นี่ อันนี้เดินไปประมาณนี้นะครับ นี่ปลาดูดงเดงดูเดงเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะสาธิตดัก ตื้นๆนะครับตรงนี้ตื้นๆนี่วางเลยนะครับวางเลย ปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นี่มันจะลอยอยู่แบบนี้นะครับกุ้งจะเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ดักเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับหลายหลังอยู่นี่นี่ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ บูบ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อยู่ประมาณนี้ผมผมขาวๆนะครับ นี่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  ขาวๆนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ บรรยากาศตะวันโอ้กำลัง แดงดีเลยนะครับ ครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศโอ้โหสวยงามมากนะครับนี่ครับตะวัน เสียงเครื่องสูบน้ำใส่กระโพดนะครับนี่หนองน้ำนี่นะครับ นี่อันนี้ในสายนะครับน้ำแห้งนะครับน้ำแห้ง ก็ไม่ถึงเอวนะครับน้ำลึกสุดไม่ถึงเอวนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ปลาเยอะนะครับปลาซิวบุดบัดบุดบัดอยู่เลย ว่าพรุ่งนี้อัปเดตอีกทีว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับ ก็ปีนี้เพิ่งมาดักนะครับไอ้สระนี้เพิ่งมาดักนะครับเป็นสระหลวงนะครับสระหลวงสระ หลวงสระโครงการนะครับนี่ครับสระโครงการนะครับ ครับผม อ่าครับมาดูมาดูบรรยากาศนะครับตอนเย็นนะครับ เพชรบูรณ์สวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่บรรยากาศนะครับอันนี้ก็ป่าข้าวโพดนะครับป่าข้าวโพด นี่ป่าข้าวโพดนะครับมีภูเขาล้อมรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ภูเขาล้อมรอบอันนี้ อันนี้เจ้าของข้าวโพดมาเนี่ยครับเนี่ยเห็นรถมา ประมาณนี้นะครับภูเขาสวยงามมากนะครับ ไปไหนมาครับ ดักกุ้งหรือ
ดักกุ้งเลยดักกุ้งเลย
ครับดักกุ้ง
เออมาเจอกันเนาะ
เออได้ฝันเจอกัน <laughs> ครับมือวานได้มือมือ
แบบนั้นนะ
มือมือวานได้จากรู้
โอ้ยไม่ได้สั่งหรอก
บอกมาเศร้าดิเนี่ย
โอ้เมื่อเช้านี่ มันใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงได้สองร้อย
ได้สองร้อยถุงใหญ่ๆนะอ๋อได้เยอะนะ
โอ้ได้เยอะเนี่ยบอกว่าถ้ากุ้งตะกันนี่เขาว่า
เออ
แย่งกันเลย
ถุงใหญ่เลย <laughs> ประมาณสองขีดกว่าแล้วมั้งของตา
แล้วแล้ว
<laughs> ขายง่ายใส่เยอะขายง่าย
ขายช่อง
ขายคล่องนะครับผม <laughs> ครับครับ ไอ้อันนี้อ่ะอันนี้ก็ดักกุ้งเหมือนกันนะครับดักกุ้งเนี่ยตาตันตาตันนี่เซียนดักกุ้งนะครับดักเหมือนกันก็อ่าแกแกจะใส่อยู่ อ่าสองขีดนะครับสองขีดกว่าๆนะครับ <laughs> ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทตัวละยี่สิบบาทส่วนผมก็ใส่ขีดขีดนิดๆนะครับแบงค์ยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับแก แกแกจะดักเป็นบางวันนะครับดักบางวัน แกไม่ดักเป็นอาชีพเหมือนผมนะครับผมนี่ก็ดักทุกวันถ้างานไม่เยอะผมก็ลงมาดักทุกวันนะครับอันนี้ป่ากระโพดนะครับป่ากระโพดโอ้โหสวยงามนะครับถ้าใครอยากมีที่มีทางอยู่เพชรบูรณ์นะครับก็ ติดต่อได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับก็ ที่เขาจะขายหลายหลายเจ้าอยู่นะครับหลายเจ้าอยู่ ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะขายที่ขายทางนะครับใช้หนี้ธกสนะครับทำก็ทำข้าวทำข้าวโพดขาดทุนนะครับ ปีไหน ถ้าราคาไม่ดีก็ขาดทุนนะครับปีไหนราคาดีก็ยิ้มหน่อยนะครับชาวไร่ชาวนานะครับ ก็อยู่กับรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลช่วยก็ปีนั้นชาวไร่ชาวนาก็ยิ้มได้นะครับ อย่างข้าวโพดเนี่ยนะครับอย่างข้าวโพดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเนี่ย ถ้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขาไม่นำเข้าจากออกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ราคาดีนะครับตอนนี้ก็ราคาดีอยู่นะครับราคาดีอยู่ก็ เอ่อเกวียนเกวียนเขาว่าเกวียนละเกวียนละเกวียนละหมื่นหมื่นแปดร้อยอยู่ครับหมื่นแปดร้อยก็ ไอ เกวียนหนึ่งก็พันห้าร้อยโลนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่มันสำปะหลังก็แย่นะครับมันสำปะหลังนะครับปีนี้แย่เลยนะครับ มันสำปะหลังแย่เลย อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับ เจ้าของไร่เจ้าของไร่นะครับ ไปแล้วครับ ไปไหน
ไปงานนี้นะ
โอ้อะไรเฝ้าป่าสักเดียววะโอ้เจ้าหน้าที่ป่าสักนะครับเดี๋ยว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 ประมาณพันไร่ได้วะเนาะ
พันกว่าไร่ก่อน
โอ้พันกว่าไร่อ๋อ โอ้นี่นี่นี่ไอ้ผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลป่าสักหัวหน้าเขาเรียกว่าหัวหน้าใหญ่หัวหน้าป่าสักนะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เนี่ยเจอวันนี้เจอเจ้าพันกว่าไร่ว่างั้นนะ ผมคะเนผิดนี่คิดว่าพัน เกือบสองพันไร่แล้วมั้งก็ประมาณนี้นะครับก็เท่าแก่จังเทพนะครับมี ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือไอ้พวกไฟพวกไอ้ ไม่ให้ไฟไหม้ป่านะครับไม่ป่านะครับก็สอบถาม ก็ต้องเข้ามาต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ้าเข้าได้ป่าสักนะครับโน่นป่าเนอะอันนี้ก็ แถวเป็นไร่ตรงนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ถ้าอยู่ในป่าสักโน่นเป็นเป็นเป็นที่ของเท่าแก่นะครับเท่าแก่ หรือประมาณพันกว่าไร่นะครับปลูกสักหมดเลยนะครับสัก สักทองนะครับ สักทองนะครับก็แถวนี้เหมือนจะมีแร่นะครับแร่ทองคำนะครับเพราะว่าติดกับเหมืองแร่ทองคำนะครับเหมืองแร่ทองคำอยู่ก็อยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับห่างจากที่นี่นะครับเพชรบูรณ์ติดต่อจากกับพิจิตรนะครับ ติดต่อจากพิจิตรกับพิโลกนะครับเนี่ยเขตนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเหมือนเท่าแก่ เหมืองแร่นะครับเขามาซื้อ ไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยในอยู่ตีนก็เหมือนหมดแล้วหมดแล้วครับอยู่ตีนเขาเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยที่ที่ของเท่าแก่ก็ประมาณตีนเขานี่แหละครับนี่เนี่ยเดี๋ยวผมซูมก็ใกล้ๆนี่นะครับ อ่าพันพันหรือสองพันกว่าไร่นะครับตีนเขาหุบเขานั่นก็ใช่นะครับ เนินเขานั่นก็ใช่ใช่นะครับ เนี่ยเนี่ยก็อยู่ประมาณตีนเขาเนี่ยครับใช่หมดเลยนะครับของ ก็มีที่ว่ามีหมู่บ้านทางเข้าซอก ซอกภูเขานะครับก็มีอยู่ นี่ครับก็บรรยากาศก็ อันนี้ก็ แถวนี้ก็น่าจะเป็นของเท่าแก่หมดนะครับก็ว่าแถวเท่าแก่เขาจะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซื้อซื้อที่แล้วก็ให้ ให้เกษตรกรหรือให้ชาวไร่ชาวนาหรือเจ้าของที่เช่าต่อนะครับดูแลนะครับ ให้ดูแลแล้วก็เขาก็จะ ค่อยๆปลูกเอ่อ ปลูกสักนะครับสักสักทองนะครับไล่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ โอ้สองพันกว่าไร่พันกว่าไร่เกือบสองพันนะนะครับโอ้ก็เยอะนะครับเยอะนะ ทางลาดยางนะครับก็ถึง นี่นะครับ ทางลาดยางก็มีคนนอนนาอยู่นี่ครับทำข้าวโพดทำไร่ทำนานะครับ เดี๋ยวนี้อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับนี่ ข้าวโพด นี่รถไถนี่ครับก็ทำนา ประมาณนี้นะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับอันนี้ถนนลาดยาง ถนนลาดอ่าถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตมาถึงแล้วครับทางไร่กลางนา ตอนนี้ก็ มีอันนี้ก็นอนไร่นอนนานะครับนี่ นี่สูบน้ำข้าวโพดแสดงว่าจะเก็บของเข้าบ้านแล้วนะอันนี้ข้าวโพดก็ล่าน้ำแล้ว สระน้ำก็แห้งแล้วครับรอปลาอยู่ครับเลี้ยงปลาก็มีปลาอยู่ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูครับ โอ้บรรยากาศอันนี้ก็มีมีโคกมีป่าไม้ด้วยนะครับอันนี้ อ่าแต่มะขามหวานนะครับแถวเพชรบูรณ์มีมะขามหวานด้วยนะครับนี่นี่นี่ อันนี้ก็มีมะขามหวานนี่นี่มะขามหวานนะครับก็รถจะโยกหน่อยนะครับถนน ถนนในคอนกรีตนะครับมันจะโยกหน่อยนะครับจอจะลายตาหน่อยนี่มะขามหวานนะครับ เขตนี้ก็หวานนะครับมะขามหวานก็หวานนะครับ เขตนี้หวานนะครับมะขามหวาน นี่มะม่วงก็มีเหมือนหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปวังปลาช่อนนะครับบ้านวังปลาช่อนนะครับ บ้านวังปลาช่อน นี่บ้านมะขามหวาน อันนี้ โคกผีป่าช้าเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโคกผีป่าช้านะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับ มีมีป่าช้าเป็นป่าช้านะครับเมื่อก่อนสมัยก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> เมื่อก่อนนี้ เออจะเล่าเลยดีกว่าเนาะ เออ เมื่อก่อนนี้ โคกนี้นะครับผมตอนผมได้เมียมาใหม่ๆนะครับตอนผมแต่งงานใหม่ๆนะครับผมมาจับอ่าจับอึ่งนะครับ <laughs> จับอึ่งนะครับแถวนี้ ผมขี่รถตามถนนมานะครับ ขี่รถตามถนนตามถนนมา ขี่รถตามถนนมาแล้วก็อึ่งร้องนะครับอึ่งร้อง ผมคิดว่าผมฟุกแล้วนะครับ ไม่มีใครอะไรเขาเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาหนีหมดนะครับผมก็ดีใจยัง ผมจะได้อึ่งคนเดียวนะครับที่ไหนได้เป็นป่าช้าพอรู้ที่หลังนะครับโอ้อึ่งเยอะครับได้เป็นถุงปุ๋ยนะครับเมื่อก่อนอึ่งมันเยอะนะครับถุงโกดนะครับได้เป็นถุงปุ๋ยสองเป็นถุงปุ๋ยเลยนะครับถุงปุ๋ยถุงถุงปุ๋ยยูเรียอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยมัดปากครับโอ้เมื่อก่อน ที่ไหนแล้วมารู้ทีหลังว่าเป็น ผีโคกผีป่าช้านะครับป่าช้าที่เขาเอาเอาสมัยก่อนไม่มีเมนเนาะ เอาคนมาฝังไว้นะครับสมัยก่อนนะครับโอ้ ทีนี้ทีนี้ก็ไม่กล้าเลยนะครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตทีครับ